เรื่องนี้ค่ะจบลงด้วยเรื่องที่ไม่ดีเพราะมีคนถูกยิงแล้วคนคนนี้เนี่ยเป็นพ่อค้าเหมือนเสี่ยรับซื้อยางพารารายใหญ่ในพื้นที่นครศรีธรรมราชคือคนที่ไปด้วยที่เป็นลูกน้องบอกว่าคนร้ายน่าจะมาดักซุ่มยิงค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนนี้นะคะโดยคนที่ถูกยิงเนี่ยชื่อนายสันทัศน์ชัยชนะอายุห้าสิบเอ็ดปีอย่างที่บอกเขาเป็นเฮียเป็นพ่อค้ารับซื้อยางพารารายใหญ่ในพื้นที่เลยที่อำเภอทุ่งใหญ่ คนร้ายเนี่ยใช้ปืนลูกซองยิงนะคะขณะที่คนตายมาหาปลาที่คลองสังสะพานขี่หนอนห่างจากตรงบ้านของคนตายเนี่ยประมาณสักสี่กิโลเมตรสภาพศพของคนตายในสันทัศน์เนี่ยกระสุนเนี่ยเจาะเข้าที่หน้าอกเก้ารูจนกระทั่งเขาสิ้นใจตายลูกน้องคนตายที่มาด้วยกันชื่อนายจารุวัฒน์หรือนายโจบอกว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังยืนหาปลาอยู่ในคลองมีคนร้ายไม่ทราบจำนวนค่ะคิดว่าน่าจะขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วคงจะสะกดรอยตามมาอยู่แล้วก่อนที่จะไปซุ่มรอในมุมมืดใต้สะพานฝั่งตรงข้าม คนร้ายคงเห็นจังหวะสบโอกาสก็ยิงปืนเข้ามาแล้วกระสุนเนี่ยเข้าที่หน้าอกขวาของคนตายคว่ำหน้าจมน้ำก่อนที่ทางด้านของนายโจที่เป็นลูกน้องของคนตายบอกว่าเขาได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์เร่งเครื่องหนีออกไปจากจุดเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่นะคะลงพื้นที่เก็บหลักฐานพยานทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมวันนี้เชิญตัวนายโจซึ่งนายโจเนี่ยคือลูกน้องและคนคือคนที่ให้ข้อมูลเมื่อสักครู่นี้พานายโจไปสอบปากคำและพานายโจไปชี้จุดที่เห็นคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มาดักซุ่มยิงก่อนที่จะเอานายโจกลับไปสอบปากคำอีกครั้งแล้วก็มีการตรวจคราบเขม่าวดินปืนแล้วก็ ดี เอ็น เอ ตามร่างกายก่อนปล่อยตัวออกไปค่ะ
ตอนหนูอยู่อยู่งั้นครับอยู่ใต้ป่า
ฮะ ซึ่งตอนยิงมึงอยู่ไหน
อยู่ใต้ป่าครับอยู่ในน้ำครับ
ซึ่งพอหลังจากเสียงปืนแล้วก็เงียบไปเลย
ครับเงียบไปเลยนี่จะไป
ซึ่งก่อนนั้นได้ยินเสียงอะไรมั้ง
ก่อนยิงเต็ดเลยครับ
ก่อนจะยิงกันได้ยินเสียงอะไรมั้ง
พอยิงกันหนูเห็นเราเครื่องเก๊ก้าป้าไปจอดตรงนั้นในกันหนึ่งครับนี่คนที่สองครับ
อืมแต่ว่าปกติก็จะไปหาที่อื่น
ครับพอญี่ปุ่นกันสมัคร
อืมเขาชวนเราคนเดียว
ใช่ครับตอนยืนนี่กันนะ
คนคนคนอื่นคนอื่นไม่ชวน
ช่วยมั่งครับก็ก็บางทีเขาก็บ้างก็กลับไปกันครับ
ทีนี้ตำรวจนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยกำลังสืบสวนหาข่าวแล้วก็ต้องไปดูกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆก็ตามคำให้การของนายโจลูกน้องใช่ไหมที่เขาบอกว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์ก็ต้องไปไล่ดูก่อนว่าเส้นทางไหนที่คนร้ายใช้หลบหนีกันแน่ประเด็นการสังหารตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องของการโกรธแค้นส่วนตัวความขัดแย้งทางธุรกิจยางพาราหรือเรื่องชู้สาวทั้งหมดไม่ตัดประเด็นใดทิ้งค่ะส่วนศพของคนตายนายสันทัศน์นะคะส่งไปที่นิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชเดี๋ยวจะมีการส่งมอบให้ญาตินำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาในช่วงค่ำค่ะ
ไม่เป็นไรผมตาย